มื้อนี้นะครับ ตั้งหัวข้อว่า เขมรงอมพระรามครับ นายกอนุทิน กองทัพยืนยันไม่ได้รุกรานครับ <laughs> งอมพระรามครับ เขมรครับ แปลว่าหยังครับ เป็นสำนวนไทยนะครับ แปลว่า ทรมานอย่างแสนสาหัสครับ ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ลำบาก ปานพระรามทำศึกกับทศกัณฐ์ <laughs> รามเกียรติ์นะครับ พระรามนี่ต้องทำศึกกับทศกัณฐ์นะครับ ทศกัณฐ์ก็เป็นยักษ์ เป็นยักษ์มีกรนะครับ มีกร มีแขนหลาย เก่งนะ เป็นยักษ์ทรงอิทธิฤทธิ์นะครับ สู้กับพระรามนะครับ <laughs> พระรามก็ต้องสู้กับทศกัณฐ์ แล้วก็ได้พลัดพรากจากนางสีดานำนะครับ ผู้เป็นที่รักนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของว่างอมพระรามครับ คือลำบากอย่างแสนสาหัสนะครับ ถืกขับไล่นะครับ ถืกขับไล่ เหมือนพระรามทำศึกกับทศกัณฐ์ พลัดพรากจากนางสีดา แล้วก็ถืกขับไล่ เขมรก็เป็นคือพระรามตอนนั้นแหละครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ ก็เลยเป็นเขมรงอมพระราม